ปูตินรุกหนักก่อนเจรจาระดมทหาร ห้าหมื่น หวังยึดเมืองเคิร์สเสริมด้วยทหารเกาหลีอีกร่วมแสนนาย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามในยุโรปสงครามรัสเซียกับยูเครนหลังจากการมาของทรัมป์เนี่ยแหละครับภูมิภาคสงครามในยุโรปนะครับจึงกลายเป็นเรื่องจุดสนใจมากขึ้นการมาของทรัมป์ที่มันกลายเป็นเรื่องจุดสนใจเพราะว่า สงครามที่บริเวณตะวัน ยุโรปตะวันออกแห่งนี้นะครับสงครามรัสเซียกับยูเครนแห่งนี้เป็นสิ่งที่ทรัมป์นั้น กำหนดจุดมุ่งหมายไว้แล้วนะครับว่าจะทำให้สงครามในภูมิภาคแห่งนี้นะครับต้องยุติลงภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่เขานั้นสาบานตนเข้ารับตำแหน่งในวันที่ สิบ เมษายนมกราคมปีหน้าซึ่งดูเหมือนว่าก่อนที่จะถึง วันที่ทรัมป์เข้ารับสาบานตนเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด นี่แหละครับมันก็เลยต้อง ฝ่ายบริหารจัดการของทรัมป์ก็เลยต้องมาโฟกัสโดยเฉพาะสงครามรัสเซียยูเครนนี่แหละครับเป็นเรื่องที่ กลายเป็นสื่อที่ให้ความสนใจมากกว่าสมรภูมิใดๆในปัจจุบันนี้เพราะว่าทรัมป์นั้นต้องการที่จะทำให้สมรภูมิสงครามรัสเซียยูเครนนี่แหละครับสิ้นสุดลงจบลงโดยไวก่อนที่จะไปเคลื่อนย้ายไปที่ภูมิภาคอื่นต่อจาก สงครามรัสเซียยูเครนนั้น เป้าหมายต่อไปของทรัมป์นั่นก็คือสงครามตะวันออกกลางอิหร่านกับอิสราเอลนะครับและก็ต่อไปนั่นก็จะรวมถึงในบริเวณเอเชียตะวันออกของเรานะครับจีนเกาหลีเหนือนี่นะครับก็จะกลายเป็นเป้าหมายท้ายๆต่อไปหลังจากที่จัดการสมรภูมิในสงครามรัสเซียยูเครนและก็ตะวันออกกลางอิหร่านอิสราเอลท่านผู้ฟังครับการโจมตีหรือว่าการที่ รัสเซียนี่นะครับต้องการจะขับไล่กองทัพยูเครนออกจากดินแดนของรัสเซีย ที่ดูเหมือนว่ามันเริ่มต้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ สองสาม วันที่ผ่านมานั้นดูเหมือนว่ามันไม่ราบรื่นเท่าไหร่ท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ที่ปูตินนี่ครับสั่งให้กองทัพรัสเซียนะครับอาจจะรวมถึงกองกำลังทหารเกาหลีเหนือนี่นะครับ ที่ต้องการผลักดันกองกำลังยูเครนออกจากพื้นที่ในการยึดครองก็คือภูมิภาคเคิร์ดนะครับซึ่งดูเหมือนว่ามันกลายเป็นจุดน่าสนใจเป้าหมายสำคัญในช่วงสงครามที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันแต่ทุกครั้งที่เขาพยายามจะยึดดินแดนเคิร์ดคืนนี่แหละครับดูเหมือนว่ารัสเซียนั้นก็สูญเสียทั้งดินแดนแล้วก็กำลังพลไปจำนวนมากและการหา หากว่าสงครามมันยุติลงนี่แหละครับสถานการณ์ที่มันยุติลงนี่แหละครับเขานั้นอาจจะสูญเสียเคิร์ดเพราะนั้นเขานั้นจึงยังคงต้องพยายามรักษาดินแดนเคิร์ดไว้แม้ว่าถ้าเผื่อการเจรจาเกิดขึ้นนี่แหละครับมันอาจจะสูญเสียเคิร์ดและเขานั้นจะได้ดินแดนสี่แคว้นที่ยึดครองอยู่กลับมา แต่ดูเหมือนว่าถ้าเผื่อการแลกเปลี่ยนดินแดนลักษณะแบบนี้เนี่ยครับมันจะทำให้ นำความอับอายมาสู่กองทัพของยูเครนนี่คือเหตุผลสำคัญที่ปูตินนี่แหละครับต้องสั่งให้กองทัพของเขานั้นยึดคืนเมืองเคิร์ดให้ได้ก่อนที่การเจรจาจะเกิดขึ้นนี่จึงถือว่าเป็นความพยายามครั้งที่สี่ของเขาหลังจากที่มันล้มเหลวมาน่าอับอายอย่างแล้วมาสามครั้งเหตุการณ์ในการที่ปูตินนี่นะครับต้องการยึดคืนดินแดนนั้นมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่เดือน สิงหาคมหกสิงหาคมยูเครนก้าวข้ามพรมแดนแล้วก็ไปยึดดินแดนเคิร์ดนะครับปูตินนั้นต้องการที่จะยึดดินแดนคืนตั้งแต่ช่วง เดือนสิงหาคมในช่วงกลางเดือนหลังจากที่สงครามมาเริ่มขึ้นและต่อมาเนี่ยครับเขาก็มีการประกาศนะครับว่าจะยึดดินแดนคืนตั้งแต่ในช่วงวันที่หนึ่งตุลาคมรวมถึง กลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมานั้นแต่ดูเหมือนว่าสามครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเลยครับมันไม่สำลิดผลเพราะนั้นการที่เขาประกาศว่าจะยึดคืนดินแดนครั้งต่อไปนี่แหละครับภายในสิ้นปีนี้นะครับก่อนที่ทรัมป์จะกลับมานั้นมันจึงกลายเป็นครั้งที่สี่ก่อนหน้านี้มีการประกาศไว้แล้วนะครับว่าจะยึดคืนดินแดนคืนให้ได้ก่อนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แต่การมาของทรัมป์นี่แหละครับมันทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไปท่านผู้ฟังครับรัสเซียตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่เข้าร่วมเจรจาถ้าเผื่อ ยังไม่สามารถยึดดินแดนคืนจากเคิร์ดได้การเจรจาที่จะเกิดขึ้นกับยูเครนนั้นเขาบอกว่าจะต้องมีการปลดปล่อยภูมิภาคเคิร์ดก่อนตามรายงานของพอร์ทัลอิสระของรัสเซียเวสกาเนี่ยนะครับระบุว่า ปูตินนั้นมีคำสั่งให้ขับไล่กองทัพยูเครนออกไปก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์จะเข้ารับตำแหน่งในวันที่หนึ่งในวันที่ ยี่สิบ มกราคมเขาระบุว่านะครับว่าจากแหล่งข่าวของเคมลินนี่แหละครับว่าการที่ไม่สามารถยึดภูมิภาคเคิร์ดได้เนี่ยนะครับตอนนี้มันกลายเป็นอุปสรรคเพียงอย่างเดียวที่ขัดขวางไม่ให้ปูตินนั้นเริ่มเจรจากับยูเครนเพราะนั้นตัวแทนของเคมลินบอกว่าพร้อมที่จะเจรจาสันติภาพเพื่อยุติความขัดแย้งกับยูเครนอย่างน้อยนี่นะครับการเจรจาจะเริ่มขึ้นนั้นก็ต่อเมื่อกองทัพยูเครนนั้นต้องถอนทหารออกจากภูมิภาคเคิร์ดเท่านั้นซึ่งสื่ออิสระของรัสเซียเนี่ยอ้างแหล่งข่าวสามแหล่งก็ได้แก่แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับรัฐบาลปูตินสองแหล่งรวมถึงแหล่งข่าวจากกระบวนการเจรจาอีกหนึ่งแหล่งนี่แหละครับเกิดขึ้นเพื่อขับไล่กองกำลังของยูเครนออกจากภูมิภาคเคิร์ดเพราะนั้นการเจรจาใดๆปูตินบอกว่าจะเกิดขึ้นจากจุดที่แข็งแกร่งเท่านั้นนั่นก็คือการที่ ปูตินนี่แหละครับต้องยึดเมืองเคิร์สกลับคืนมาให้ได้ก่อนก่อนถ้าก่อนที่การเจรจาจึงจะเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าเผื่อยังยึดเมืองเคิร์สไม่ได้เนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นว่าการพูดคุยเรื่องดินแดนนั้นมันอาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนกันภูมิภาคเคิร์สกับภูมิภาคของโดเนตลูฮันลูชอนซาโปริเซียหรือว่าไครเมียซึ่งดูเหมือนว่ามันเป็นสิ่งที่ปูตินนั้นไม่ต้องการแต่ผู้ฟังครับสถานการณ์ที่ต้องมีการยึดคืนเมืองเคิร์สนี่แหละครับมันนำมาซึ่งการที่ปูตินนั้นต้องพยายามที่จะจัดการเรื่องดินแดนที่ทั้งยึดครองมาและก็ถูกยูเครนยึดไปนี่แหละครับกลับเข้ามาให้สู่ในสภาพที่เขานั้นจะเจรจาแล้วได้เปรียบมากที่สุดท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ปูตินที่ดำเนินการอยู่ในสภาวะปัจจุบันนี่แหละครับดูเหมือนว่าปูตินนั้นตื่นตระหนกพอสมควรกับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วการมาของทรัมป์เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้ปูตินนั้นต้องปรับเปลี่ยนแผนการของเขาหลายๆอย่าง สถานการณ์ที่ปูตินตอนนี้ดูเหมือนว่าเริ่มมีการพูดคุยกับทรัมป์และก็เริ่มที่จะล็อบบี้ทรัมป์นี่แหละครับเพราะว่าสถานการณ์ล่าสุดนั้นไบเดนนั้นดูเหมือนว่าจะมีการอนุญาตในการใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซียหลัง ก่อนที่เขานั้นจะลงจากอำนาจไปเพราะนั้นการมาที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันก็จะทำให้ ปูตินนั้นต้องรับกับสภาพของขีปนาวุธที่ทางฝั่งของไบเดนนั้นจะมีการอนุมัติและก็ส่งเข้ามาภายในสองเดือนก่อนที่เขาจะลงจากอำนาจท่านผู้ฟังครับปริมาณของการจัดสรรอาวุธรอบนี้ของไบเดนที่จะมีการอนุมัติล่าสุดนี่แหละครับที่มันคงค้างอยู่นั้นปริมาณถึง หกพัน ล้านดอลลาร์ในสองเดือนปริมาณของอาวุธต่างๆรวมถึงการอนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีเข้าไปดินแดนของ รัสเซียนี่เลยครับมันกลายเป็นเรื่องกดดันอย่างหนักสำหรับปูตินที่เขากำลังดำเนินการอยู่แม้ว่าการมาของทรัมป์นี่แหละครับทรัมป์ก็คงไม่สามารถจะทำอะไรได้เพราะว่าตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงอำนาจของไบเดนและทรัมป์นั้นถ้าเผื่อทรัมป์เข้ามานั้นทรัมป์ก็ไม่ต้องการที่จะเป็นคนแพ้ในสงครามทรัมป์ต้องการที่จะยึดกุมความสามารถที่จะควบคุมหรือว่าความแข็งแกร่งในการเจรจาการถือไพ่อยู่ในมือที่มากกว่าสำหรับทรัมป์นั้นเป็นสิ่งที่เขาต้องการอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นทรัมป์นั้นก็ไม่ต้องการที่จะเพิ่มสถิติในการเจรจาที่แพ้กับรัสเซียเพราะฉะนั้นการมาของอาวุธที่ไบเดนจะมีการอนุญาตการใช้งานรวมถึงการส่งความช่วยเหลือล็อตท้ายๆสุดในรัฐบาลของไบเดนนี่เลยครับมันจะกลายเป็นแรงกดดันมหาศาลของปูตินที่จะต้องเผชิญในช่วงก่อนของการเจรจาที่มันเกิดขึ้นดูเหมือนว่าตอนนี้ปูตินนั้นทุ่มสรรพกำลังทุกส่วนเข้ามาในดินแดนเคิร์ดในช่วงท้ายของสงครามเพื่อที่จะคงความได้เปรียบความได้เปรียบก่อนการเจรจาที่มันเกิดขึ้นท่านผู้ฟังครับสองเดือนต่อจากนี้ไปนี่แหละครับมันจะมีอาวุธยุทโธปกรณ์จาก ทางฝั่งของอเมริกาจำนวนมหาศาลด้วยงบประมาณถึง หกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งดูเหมือนว่ารัสเซียตอนนี้สามารถทำได้ดีที่สุดก็คือการเพิ่มกำลังทหารจากเกาหลีเหนือนี่แหละครับรวมถึงการที่ รัสเซียวางแผนที่จะตัดเงินเดือนข้าราชการ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ดูเหมือนว่าค่าใช้จ่ายทางการทหารนี่แหละครับมันทำให้เศรษฐกิจของรัสเซียตอนนี้มันเข้าสู่ปากหุบเหวของหายนะมากขึ้นทุกวัน บริษัทน้ำมันก๊าซก็ไม่มีกำไรในรัสเซียอีกต่อไปดอกเบี้ยที่มันเพิ่มขึ้นโดยมีการคาดหมายนะครับว่าเดือนธันวาคมนี่แหละครับดอกเบี้ยของ รัฐบาลกลางของรัสเซียมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกจาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน สองร้อย ศูนย์การค้าของ สองร้อย ศูนย์การค้าของรัสเซียจะล่มสลายไปเมื่อดอกเบี้ยมันจะฆ่าธุรกิจที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันรัสเซียนั้นอาจจะไม่สามารถทนต่อพิษเศรษฐกิจที่กำลังถาโถมเข้ามาอยู่ในปัจจุบันกองเรือน้ำมันกองเรือเงากำลังเผชิญหน้ากับความการคว่ำบาตรอย่างหนักจีนตอนนี้ก็ไปซื้อน้ำมันจากแหล่งใหม่ดูเหมือนว่าน้ำมันของรัสเซียนี่เลยครับไม่เป็นที่สนใจการที่น้ำมันราคาน้ำมันตกลงทุกครั้งนี่เลยครับมันสร้างความเจ็บปวดให้กับทางฝั่งเศรษฐกิจของรัสเซียอย่างมากการที่รัสเซียไม่สามารถขายก๊าซ แอล เอ็น จี ซึ่งโครงการที่สองสำเร็จแล้วโรงงานผลิตเสร็จแล้วและมีก๊าซจำนวนมหาศาลที่บรรทุกอยู่ในเรือแต่ไม่สามารถขายได้เลยครับมันเป็นหายนะในเรื่องของพลังงานรัสเซียอีกอันหนึ่งที่ดูเหมือนว่าโรงงานที่สร้างมามูลค่า ห้าพัน ล้านเหรียญเนี่ยแหละครับโครงการมูลค่า ห้าพัน ล้านเหรียญตอนนี้มันกำลังกลายเป็นหายนะและดูเหมือนว่าอเมริกาโดยทรัมป์นี่แหละครับอาจจะได้รับรางวัลปลอบใจชิ้นใหญ่ถ้าเผื่อทรัมป์เข้าสู่สงครามในรอบนี้ซึ่งมันก็จะกลายเป็นผลประโยชน์ของอเมริกาเต็มๆท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่ความร่วมมือของกองทัพเกาหลีเหนือและก็รัสเซียในการที่จะเปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่ในภูมิภาคเคิร์ดความเคลื่อนไหวล่าสุดมันออกมาจากทางสื่อของนิวยอร์กไทม์ การรุกในภูมิภาคเคิร์ดของรัสเซียอาจจะเริ่มต้นในไม่กี่วันข้างหน้านี่แหละครับตามคำสั่งของปูตินที่ต้องการยึดภูมิภาคเคิร์ดกลับคืนมาซึ่งก็จะมีกำลังทหารจากเกาหลีเหนือนี่นะครับซึ่งก็ตอนนี้มีประจำการในแนวหน้าของรัสเซียแล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่าเกาหลีเหนือทหารเกาหลีเหนือนี่นะครับจะถูกใช้ในเรื่องของปืน หน่วยปืนทหารราบเบาโดยจะไม่มียานเกราะคุ้มกันนะครับรายงานโดยนิวยอร์กไทม์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่นะครับระบุว่าจำนวนทหารทั้งหมดเตรียมความพร้อมรับกับการโจมตีซึ่งตอนนี้มีรายงานนะครับว่าจำนวนทหารของรัสเซียและก็เกาหลีเหนือนี่นะครับมันอาจจะมีจำนวนมากถึง สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น นายในการที่จะบุกยึดเคิร์ดคืนครั้งนี้นิวยอร์กไทม์อ้างนะครับว่าเจ้าหน้าที่อเมริการายงานว่ารัสเซียกำลังฝึกทหารเกาหลีเหนือในด้านการยิงปืนใหญ่ และก็ยุทธวิธีทางทหารราบขั้นพื้นฐานรวมถึงการเคลียร์สนามเพลาะท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่สื่อตะวันตกข้อมูลล่าสุดของสื่อตะวันตกที่มีรายงานก็คือ หน่วยข่าวกรองของอเมริกาและก็นาโต้เนี่ยนะครับซึ่งไม่เปิดเผยรายชื่อรายงานครับตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับว่ารัสเซียได้รวบรวมกำลังทหารประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น นายในภูมิภาคเคิร์ดโดยมีภารกิจในการขับไล่กองกำลังยูเครนออกจากพื้นที่ดังกล่าวภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือก่อนการมาของประธานาธิบดีทรัมป์นี่แหละครับที่จะเข้ารับสาบานตนเข้ารับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปท่านผู้ฟังครับจากการประเมินของประสิทธิผลประสิทธิภาพของ กองทัพเกาหลีเหนือโดยผู้เชี่ยวชาญชี้ว่านะครับกองกำลังทหารเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับมันจะขาดในเรื่องของประสบการณ์การต่อสู้แต่ในขณะเดียวกันพวกเขานั้นก็จะมีวินัยและก็ประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกันซึ่งยังไม่ชัดเจนนะครับว่าเกาหลีเหนือนั้นจะมีแผนจะส่งกำลังเสริมเพิ่มเติมทำสงครามกับรัสเซียเพิ่มขึ้นหรือไม่แต่ตามรายงานของสื่อข่าวกรองของยูเครนนี่แหละครับเกาหลีเหนือนั้นอาจส่งทหารมาร่วมรบกับรัสเซียครั้งนี้มากถึง หนึ่งแสน นายซึ่งยอร์ชบอรอสนี่แหละครับนักวิเคราะห์จากสถาบันการศึกษาสงครามมีแนวโน้มนะครับว่ารัสเซียนั้นมีแนวโน้มที่จะต้องนำเข้าทหารเกาหลีเหนือนี่แหละครับหลายพันคนในทุกๆเดือนอาจจะมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนต่อเดือนซึ่งนิวยอร์กไทม์นี่แหละครับก็อ้างคำพูดของบารอสที่เป็นนักวิเคราะห์จากสถาบันการศึกษาสงครามของยูเครนนี่แหละครับเพราะนั้นการมาของทหาร เดือนหนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่น นายตามคำพูดของบารอสนี่แหละครับมันก็จะทำให้ ทหารของเกาหลีเหนืออาจจะเข้าสู่สมรภูมิสงครามรบในครั้งนี้ถึง หนึ่งแสน นายทีเดียวท่านผู้ฟังครับนิวยอร์กไทม์หรือว่าสื่อของทางฝั่งตะวันตกนี่แหละครับมีรายงานตรงกันนะครับว่าเพื่อแลกเปลี่ยนกับกำลังคนต่างๆเหล่านี้ผู้นำเผด็จการเกาหลีเหนือคิมจองอึนนี่แหละครับจะได้รับเงิน ในเรื่องของค่าจ้างของกำลังทหารเกาหลีเหนือรวมถึงเทคโนโลยีทางทหารและก็ความสนใจจากนานาชาติที่มุ่งหน้าไปสู่ปูตินโดยที่คิมจองอึนนี่แหละครับก็จะกลายเป็นกำลังหลักทหารเกาหลีเหนือนี่แหละครับจะกลายเป็นทหารหลักกับทางฝั่งทหารรัสเซียถ้าเผื่อสงครามมันดำเนินการไปและไปสู่โต๊ะเจรจาแต่สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยครับกำลังทหารทั้งหมดของยูเครนและก็เกาหลีนั้นมุ่งหน้าไปที่เคิร์ดนี่แหละครับหวังยึดเคิร์ดเมืองเคิร์ดคืนให้ได้ก่อนการเจรจาการยุติสงครามมันจะเกิดขึ้นเมื่อการมาของทรัมป์ รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ